คิดดีก็ได้คิดร้ายก็ได้ รู้สึกดีก็ได้รู้สึก ไม่ดีก็ได้ มีความผ่องใสบ้างมีความเศร้าหมองบ้าง นี่คือสังขาร สัพเพสังขารานิจจา สังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยง สัพเพธัมมาอนัตตาติ ธรรมทั้งหลายทั้งปวงไม่ใช่ตัวตน มันหากเป็นสภาพธรรมอย่างนั้นเอง สำคัญที่จิต สำคัญที่จิตเนี่ยมันโง่มันไม่ทราบมันไม่รู้ มันก็ตามอาการต่างๆที่ปรากฏขึ้นเนี่ย องค์พระบรมศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ตรัสไว้ว่า หมู่สัตว์ทั้งหลายถูกสัญโยค ถูกสัญโยคลากไป สัญโยคคือตัณหา สัญโยคสิบ สักกายทิฏฐิมีความเห็นว่าเรา มีจิตฉามีความลังเลสงสัยว่าเรา มันก็เรา ศีลพัตตปามาสรูปคำในแนวทางการปฏิบัติก็เรา เชื่อว่ามีความขลังมีความศักดิ์สิทธิ์อย่างนั้นอย่างนี้ศีลพัตตปามาส ราคะ คือความกำหนัดยินดี ปฏิฆะคือความไม่พอใจเรียกว่าความโกรธ รูปฌาน อรูปฌาน มันก็เราอีก มานะมันก็เรา อุทธัจจะกุกุจจะมันก็เรา อวิชชามันก็เรา เรียกว่าสัญโยคสิบ สัญโยคสิบนี้มีตัณหามีตัณหาคือสมุทัยนะ สัญโยคสิบก็คือตัณหา ตัณหาคือสมุทัย อาการต่างๆเหล่านี้ความสำคัญว่าเราคือสักกายทิฏฐิ ก็เพราะหลงเนี่ยไม่รู้ วิจิกิจฉาความลังเลสงสัยก็เพราะหลงมันไม่รู้ ศีลพัตตปามาสก็เพราะหลงมันไม่รู้ ราคะโทสะเพราะหลงไม่รู้ รูปฌานอรูปฌานหลงไม่รู้มานะหลงไม่รู้มันจึงยึดเอา อุทธัจจะความฟุ้งซ่านของจิตมันก็เรา พ่อหลงไม่รู้ อวิชชามันคือตัวหลงไม่รู้ เรียนรู้ให้รู้เสีย ว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยง จิตเนี่ยมันจะสร้างอะไรขึ้นมามันก็หน้าที่ของมันเป็นเรื่องของมันไม่ใช่เรื่องของเราสพเพธัมมาอนัตตา จะเป็นสภาพธรรมฝ่ายไหนมันก็ไม่เที่ยง ก็ตัวจิตนี่มันเป็นตัวสั่งสมหรือตัวปรุงแต่งในสิ่งที่มันไม่เที่ยง ให้ปรากฏขึ้น ร่างกายก็ต้องตาย ร่างกายมันต้องเกิดมาแก่มาเจ็บมาตายอย่างนั้นนะตามเหตุตามปัจจัยของมัน ตามเหตุของมัน จะไปหวังให้มันเป็นอย่างนั้นจะไปหวังให้เป็นอย่างนี้เนี่ยหวังไม่ได้ เพราะเหตุว่ามันไม่เที่ยง มันแปรผันเปลี่ยนแปลงมันเป็นทุกข์ มันเป็นอนัตตา อนัตตาคือไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่ของของตน แต่มันจะเป็นสภาพ สิ่งที่ไม่แปรปรวนแปรผันอยู่อย่างนั้นนะจนกว่ามันจะดับไปหมดไป จะยึดถือว่าเป็นตัวเราของเราไม่ได้นะ สังกิเตนะบรรจุปดานาขันธาดุขะว่าโดยย่ออุปทานขันธ์ทั้งห้าเป็นตัวทุกข์ ว่าโดยย่อ ขันธ์ทั้งห้าไม่ได้ทุกข์ รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะเครื่องสัมผัสไม่ได้ทุกข์ความคิดมันไม่ได้ทุกข์ ไม่คิดเฉยๆสังกิเตนะบรรจุปดานาขันธาดุขะความโง่ของจิตที่เข้าไปยึดต่างหาก มันจะเป็นตัวทุกข์สังกิเตนะบรรจุปดานาขันธาดุขะว่าโดยย่ออุปทานขันธ์ทั้งห้าเป็นตัวทุกข์ ถ้าเกิดว่าตัวจิตนั้นเป็นเพียงสักแต่จิตกันเล่า ให้ตัวจิตเป็นสักแต่จิต นี่ตัวจิตเป็นสักแต่จิต ไม่มีการยึด จิตเขาเป็นจิตใจอย่างนั้นเองเป็นจิตเป็นใจอย่างนั้นเองกายก็เป็นร่างกายอย่างนั้นเอง ต้องแปรผันเปลี่ยนแปลงระดับไปตัวจิตก็เป็นจิตอย่างนั้นเองไม่ใช่ผู้หญิงไม่ใช่ผู้ชายไม่ใช่สัตว์ตัวตนบุคคลที่ไหน อุปมาเปรียบเสมือนกับเราไปยืนอยู่ในทางสี่แพร่ง แยกที่หนึ่งคือดินแยกที่สองคือน้ำแยกที่สามคือลมแยกที่สี่คือไฟ ไอ้ตัวจิตที่ตั้งอยู่ในร่างกายเนี่ยอุปมาเปรียบเสมือน ก็ไปยืนอยู่ทางสี่แพร่ง ทางสี่แพร่งต่างๆเหล่านั้นก็ไม่ใช่เราเลย เป็นธาตุวัตถุเป็นเพียงสัตวธาตุไอ้ตัวจิตตรงนั้นก็ไม่ใช่เราด้วย หากเป็นจิตใจอย่างนั้นเองนะ เมื่อถอนความสำคัญมั่นหมายว่าเราออกไปแล้วทีนี้ ธาตุก็เป็นธาตุอย่างนั้นเองเป็นธาตุรู้กับธาตุไม่รู้ ไม่ใช่ผู้หญิงไม่ใช่ผู้ชายไม่ใช่สัตว์ตัวตนบุคคลที่ไหนไม่ใช่วัตถุสิ่งของที่ไหนนะ ตัวจิตใจนั้นก็ไม่ใช่เราจริงเป็นเพียงธาตุว่างๆธาตุเปล่าๆหากเป็นจิตเป็นใจอย่างนั้นเอง ที่พูดว่าจิตว่าใจเนี่ยก็พูดเพื่อให้รู้ความหมายเท่านั้นเอง ทั้งผู้ยืนอยู่ในทางสี่แพร่งคือจิตใจตัวนั้นก็เป็นอนัตตา ทั้งดินทั้งน้ำทั้งลมทั้งไฟแต่ละในสี่แยกตัวนั้นก็เป็นอนัตตา เอาคำว่าเรามันไม่มีเนี่ย คำว่าเรามันไม่มีเนี่ยคำว่าเราเนี่ยมันเกิดขึ้นจากอะไรมันเกิดขึ้นจากจิตโง่ที่ไม่รู้จักความหมายพวกนี้ ไม่รู้จักความจริง มันยังเคยชะลอที่จะให้มีความยึดมั่นสำคัญหมายว่าเป็นตัวเราของเราเนี่ย ก็เพราะมันไม่ทราบ แสดงว่าตัวโง่ของใจเนี่ยนะคือ สมุทัยคือตัณหา สมุทัยก็สมมุติ ที่เรียกว่า ต้องฝึกฝนจนทั้งว่า เข้าสู่ฐีติจิต ฐีติจิตเป็นจิตเดิม จิตดั้งเดิม จิตดั้งเดิมธรรมชาติของจิตดั้งเดิมนี่มันมีความประภัสสรอยู่แล้ว มีความผ่องใสอยู่แล้ว มันมีความผ่องใสอยู่แล้วจิตดั้งเดิมนี่ เพียงแต่ว่ามันไม่สะอาด มันโง่ เนี่ยเพื่อฝึกฝนทำสมาธิจิตเข้าไปถึงฐีติจิตได้แล้ว ก็ศึกษาพิจารณาแก้ไขไป ชะล้างความไม่รู้ออกไปจากตัวจิตเรียกว่าอวิชชาห่อหุ้มนั้นให้หมดไป จากฐีติภูตังก็จะกลับมาเป็นฐีติญาณัง ฐีติญาณัง คือฉลาด เดี๋ยวจะพูดว่าอธิวจนะปัสสะที่ประกอบด้วยอวิชชาคือความไม่รู้ อันนี้ฝึกฝนตนเองจนทั้งว่าอธิวจนะปัสสะคือจิตดั้งเดิมตรงนั้นประกอบด้วยวิชา วิชาความรู้ ศึกษาให้รู้เสียว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงไม่ใช่เรา ร่างกายมันก็แก่ก็เจ็บก็ตายเรามีความแก่เป็นธรรมดามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา มีความตายเป็นธรรมดา ไม่มีใครไม่เจ็บไม่ไข้ ไม่มีใครไม่เจ็บไม่ปวด เราไปใส่ใจมันเอง ไม่ได้บอกว่านั่งภาวนาให้มันสบาย หรือได้รับความสบาย ท่านให้นั่งดูทุกข์ ดูความเจ็บความปวดดูความแปรผันเปลี่ยนแปลงมัน ดูสภาพร่างกายที่มันเต็มไปด้วยความทุกข์ เนี่ยนิวิทาความเบื่อหน่ายเกิดขึ้นจากการเบื่อหน่ายความทุกข์ความทุกข์เพราะยึดมั่นถือมั่นเอาสิ่งที่มันเป็นทุกข์มันไม่เที่ยงมันเป็นของของตัว มันก็เบื่อหน่ายตรงนี้ จิตมันก็คลายออกไป ไม่สำคัญมั่นหมายว่าร่างกายเป็นเรา ไม่สำคัญมั่นหมายว่าตัวจิตตัวใจเป็นเรา บางคราวมันก็ผ่องใสดี ตัวจิตตัวใจนี่บางคราวมันก็เศร้าหมองลงบางคราวมันก็น้อยใจเสียใจ บางคราวมันก็อาลัยอาวรณ์วิปโยคบางคราวมันก็เศร้าโศกบางคราวมันก็หัวเราะห่อเห็น บางคราวมันก็ดีอกดีใจไหม ก็เพราะมันเป็นจิตนะ ดูพฤติกรรมของมันใช้สติของเราดูพฤติกรรมของมัน ดูพฤติกรรมของร่างกายดูพฤติกรรมของจิต เราเมื่อเราเห็นแล้ว เราเห็นรู้จักมันแล้ว เราก็รู้จักกำพืชของมัน กำพืชของจิตกำพืชของร่างกาย เรียกว่ารู้กำพืช คือรู้ความจริง สุดท้ายมาแล้วไม่มีใครสามารถควบคุมมันได้ ด้วยเหตุที่ว่าควบคุมมันไม่ได้นี่แหละจะเรียกว่าเป็นอนัตตา ถ้าพูดอย่างนักเลงเปิดอกจริงๆก็บอกมึงอย่ายุ่งไม่ใช่เรื่องของมึง แต่ตัวจิตมันพูดได้นะ แต่ถ้าร่างกายมันพูดได้นะมันว่ามึงอย่ายุ่งไม่ใช่เรื่องของมึง มันเป็นเรื่องของเขา มันเป็นเรื่องของเขาเขาปล่อยให้เขาทำตามหน้าที่ของเขา อันไหนดีเราก็ทำอันไหนไม่ดีก็ไม่ทำก็ละออกไป อันไหนดีเราก็พูดพูดตามความจริงพูดในสิ่งที่สมควรจะพูดพูดด้วยวาจาที่อ่อนหวาน อันไหนไม่ดีก็ไม่พูดไม่พูดโกหกไม่พูดส่อเสียดไม่พูดเพ้อเจ้อไม่ด่าทอคำหยาบลามก อันไหนไม่ดีเราก็ไม่สนับสนุนมันมันคิดละโมบโลภเอาของผู้อื่นก็ไม่ทำตามมันไม่เป็นตามมัน มันคิดเฉยๆมันจะคิดโกรธมันก็คิดเฉยๆก็ไม่ตามมันไม่สนับสนุนมันในความคิดนี้ มันจะคิดร้ายก็ไม่คิดตามมันไม่สนับสนุนมัน มันจะโกรธก็ไม่ไปตามมันมันจะหวงแหนก็ไม่ไปตามมันมันจะสำคัญว่าเราก็ไม่ตามมัน เพราะไอ้ตัวมันต้องเป็นเพียงสักแต่ว่าธาตุรู้เท่านั้นเป็นสักแต่ว่าจิตใจอย่างนั้นเอง ส่วนร่างกายก็สักแต่ว่าแก่ว่าเจ็บว่าตายไปตามหน้าที่ของมัน เรียกว่านั่งดูทุกข์ นั่งดูเหตุดูผลของมัน เมื่อดูเหตุดูผลของมันแล้ว เหมือนเรารู้จักอุจจาระปัสสาวะ หรือเรียกว่าของปฏิกูล เมื่อเรารู้จักแล้วเรา จะไปเกิดคลิ่งทำไมเราจะไปจับทำไมล่ะก็รู้จักแล้วนี่ ก็รู้จักแล้วว่ามันเป็นของปฏิกูลเป็นของสกปรกโสโครก เนี่ยเห็นก็เว้น หลีกไปให้ไกล เพราะมันเป็นของเหม็นของเน่า อัตภาพร่างกายและจิตใจนี่ก็เหมือนกันนะเหมือนกับเราเห็นของปฏิกูลเนี่ย ไม่อยากจับไม่อยากต้องไม่อยากเกี่ยวข้องนะ ก็มองดูเฉยๆก็เห็นอยู่แต่ว่าไม่ได้จับต้อง เหมือนหนองน้ำเน่า จะมีบุรุษผู้หนึ่งชักชวนของเราท่านทั้งหลายจงลงมาเถิดลงมาเถิด เราก็เห็นเป็นน้ำเน่าน้ำสกปรกโสโครก ถ้าเราไม่ลงไปเราก็ไม่แปรเปื้อน เราก็ไม่แปรเปื้อนถ้าเราลงไปมันจึงแปรเปื้อน นี่ไม่ลงไปก็คือพระอรหันต์ ลงไปมันก็คือปุถุชนคนหนา คนตาบอดหูหนวกคนไม่มีสติปัญญาลงไปเกลือกลัวอยู่ของน้ำเน่า ของเน่า หนองน้ำเน่าคลองเน่า มันก็เกิดความทุกข์ขึ้นมาว่าในจิตนะทุกข์เพราะว่าสิ่งนั้นแปรเปื้อน ถ้าร่างกายกับจิตใจนี้เปรียบเสมือนของ เป็นหนองน้ำเน่าละ ตัวจิตโง่ก็ไปยึดเอามาเป็นเราทีนี้ แท้จริงแล้วมันหากเป็นจิตอย่างนั้นเอง ไม่ใช่เราเลย มันหากเป็นจิตเป็นใจอย่างนั้นเองมันหากเป็นร่างกายเป็นอย่างนั้นเองไม่ใช่คนไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่เขา ถ้าพิจารณาอย่างนี้ได้มันก็ปลดเปลื้องออกไปปลดเปลื้องออกไปเลย เมื่อมันเกิดอะไรปรากฏขึ้นอ๋อธรรมชาติของมัน ผู้ใดเห็นธรรมบนนั้นเห็นเราตถาคต ผู้ใดเห็นธรรมบนนั้นเห็นเราตถาคตเห็นพระตถาคตเห็นความเป็นตถาตา ตถาตามเรียกว่าคำว่าตถาคตเห็นความเป็นเช่นนั้นเองเช่นนั้นเองจิตนี้เป็นอย่างนั้นเองเป็นอย่างนั้นเองร่างกายนี้เป็นอย่างนั้นเองเป็นอย่างนั้นเอง แล้วจะไปใส่ใจทำไมเล่าในเมื่อเป็นอย่างนั้นนะก็ปล่อยให้เป็นไปตามหน้าที่มันจนกว่ามันจะตายไปเท่านั้นนะมันก็จบกัน ความยึดมั่นถือมั่นก็ไม่มี โศกังความเศร้าโศกไม่มีวิริชังทุรีเพราะอำนาจตัณหาคือกิเลสเผาผลาญใจไม่มีเขมังจิตเกษม หรพรไป